สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวันศึกลาลีกาสเปน คู่ดึกในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาตีสองครึ่งตามเวลาไทย เราจะไปกันที่เอสตาดิโอเดบาเรกาสกับแมตช์ที่เจ้าถิ่นราโยบาเยกาโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานัดที่ สาม ของฤดูกาล เจ้าถิ่นเพิ่งผ่านงานยุโรปมาหมาดๆไล่ถล่มเนมานกรอตโน สี่ ประตูต่อศูนย์รวม สอง นัดเข้ารอบคอนเฟอเรนซ์ลีกแบบไร้ปัญหา ห้า ประตูต่อศูนย์ฟอร์มกำลังมั่นใจ แต่ประเด็นคือพวกเขาอาจมีอาการล้าเล็กน้อย เพราะกรำศึกกลางสัปดาห์ ส่วนบาร์เซโลนาเปิดหัว สอง นัดในลีกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ยิงรวม หก ประตู เกมรุกลื่นไหล โดยเฉพาะครึ่งหลังที่พวกเขามักจะเร่งเครื่องได้ดุเดือดมาก ย้อนดูสถิติ Head to Head บาร์ซ่าชนะราโย สาม เกมหลังสุดในลาลีกา ยิงได้รวม หก ลูก และไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว แต่ถ้าขยายไป ห้า นัดหลัง คู่นี้มีผลเสมอ หนึ่ง และราโยชนะในบ้านตัวเอง หนึ่ง นัด ดังนั้นแม้ชื่อชั้นจะห่าง แต่เกมที่บาเลกาสยังถือว่าน่าจับตา เพราะราโยมักจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมใหญ่ ราโยมีปัญหาแนวรับ อับดุลมูมินยังเดี้ยงยาว แต่ตัวหลักที่เหลืออย่างกาเซีย อีซี่ปาลาซอน และเดอฟรูตอส ฟิตพร้อมทั้งหมด เกมยุโรปล่าสุดไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ขณะที่สภาพสนามบาเลกาส มีข่าวว่าพื้นค่อนข้างแห้ง และหญ้าไม่เรียงในบางจุด ซึ่งอาจส่งผลต่อสปีดบอลด้านล่าง ฝั่งบาซ่าเจอข่าวร้าย กาบี้ยังเจ็บเข่าและพักยาวทั้งฤดูกาล ขณะที่แทสเตเกนในด่านมือหนึ่งยังไม่ฟื้นตัว โจอันกาเซียจะได้ลงเฝ้าเสาอีกนัด ฮันซี่ฟลิกมีแนวโน้มจะ rotation แนวรับบางตำแหน่ง แถมเพิ่งเรียกแบ็กซ้ายดาวรุ่ง เคราดมาตินขึ้นมาเผื่อใช้ในเกมนี้ด้วย ราโยคาดว่าจะยึด สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม บาตาย่าเฝ้าเสา รัชชูเลเยิน เฟลิเป้ และชบาเรียเป็นแนวรับกลางถึงซ้าย กลางรับใช้ซิสกับอูไนโลเปส ขับเคลื่อนเกมรุก สาม ตัวหน้าเป็นอีซี่ปาลาซอน ดีอาร์ส และกาเซีย ปล่อยเดอฟรุตอสยืนห้อยรอโอกาส บาซ่าก็น่าจะยึด สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน กาเซียมือกาว กุนเด อาราอูโค กูบาซี่ และบัลเดแพ็กแนวรับ กลางใช้เดยองยืนต่ำ เปดรีขับเคลื่อนด้านบน เกมรุกเรียงตัวราฟินญา โอลโม และยามาน ปล่อยตอเรสยืนหน้าเป้าหลอกลายคู่แข่ง แนวโน้มเกม ราโยจะตั้งรับใน สี่ สี่ สอง ตอนไม่มีบอล ไล่เพรสแดน สอง และหวังสวนด้วยสปีดด้านกว้างของกาเซีย และเดอฟูตอส ส่วนบาซ่าจะเล่นบอลสั้นเคลื่อนที่สูง ปั้นเกมจากแดนกลางโดยเดยองและเพดรี ปล่อยให้ยามานหรือราฟินญาโชว์เดี่ยวเลาะริมเส้น เกมนี้มีโอกาสจะเป็นการสู้กันด้วยการหาพื้นที่ด้านข้าง ใครใช้โอกาสในพื้นที่สุดท้ายคมกว่า มีสิทธิ์ตัดสินเกม ช็อตต่อช็อตที่น่าจับตา ยามาลจะดวลกับชบาเรียแบบตัวต่อตัวฝั่งขวาบาซ่า หากแนวรับเจ้าถิ่นหลุดตำแหน่งเมื่อไหร่ มีสิทธิ์โดนเจาะเข้ากลางยิง ส่วนอีกข้างราฟินญ่าต้องเจอรัชชูและเลเยินสองตัวดักเร็วจังหวะครอสให้ตอเรส รวมถึงการแย่งบอลจังหวะสองตรงกลาง ระหว่างซีสกับเปดรี ก็อาจมีผลต่อความได้เปรียบทั้งเกม ประเมินจากสภาพทีม ฟอร์ม และความล้าระหว่างสัปดาห์ บาร์ซ่ายังดูเหนือกว่าพอสมควร และด้วยคุณภาพสำรองที่หลากหลายกว่า เชื่อว่าช่วงท้ายเกมน่าจะเปลี่ยนจังหวะได้ สกอร์ที่คาด ราโยบาเยกาโน่แพ้บาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อ สอง ใครที่ชอบการวิเคราะห์แน่น ๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์สกอร์ที่คุณคิดไว้ในเกมนี้ได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องลูกหนังรายวัน เพื่อรับชมพรีวิวแมตช์เด็ดทุกสัปดาห์ครับ